ฮยองเซโย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่แบบแปลกแต่ปัง ปังแต่แปลกนะครับนั่นก็คือเรื่องของ JungKook จาก BTS นั่นเอง ใน MV หรือว่า Music Video ของเพลง Seven นะครับ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday Week เพลงดังเพลงปังมากๆของ JungKook ในตอนนี้นั่นเองนะครับที่ไม่ว่าจะไปไหนก็เจอก็ได้ฟังก็ได้แบบเห็นแน่นอนนะครับในมิวสิกวิดีโอเนี่ยจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ JungKook เขาจะนอนอยู่ในโลงศพนะครับและซีนนี้แหละที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้นั่นเองไม่ได้ใช่ดราม่าอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องปังๆที่โลงศพเนี่ยโซเอาได้เพราะ JungKook จาก BTS นอนอยู่ในโลงแล้วก็ถ่ายเข้าไปใน MV ตัวนี้ด้วยนะครับแฟนคลับของ JungKook เนี่ยตามหาตามแห่กันซื้อโลงแบบว่าหมดไปเลยโซเอาเกลี้ยงเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็แปลกเกินแต่ว่าก็ปังมากเลยจริงๆสำหรับตัวพ่อตัว King of Sold Out นะครับ JungKook จาก BTS ทำโลงศพเนี่ยโซเอาไปด้วยราคาโลงหนึ่งเนี่ยประมาณ 130,000 บาทเลยทีเดียวนะครับขายหมดเกลี้ยงแบบไม่มีเหลือทำเอาแฟนคลับเนี่ยที่แบบเฮ้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโซเอาได้ของแบบนี้มันจำเป็นต้องแห่ซื้อกันหรอ คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับเนี่ยก็งงเหมือนกันนะครับว่าแฟนคลับของ JungKook เนี่ยเขาตามซื้อโลงกันทำไม โดนแซวโดนถามกันไปยกใหญ่เลยนะครับว่าเหล่าอาร์มี่เนี่ยเขาจะซื้อไปทำไมกัน ไม่ได้ซื้อแบบว่าคน2คนเอาพอแบบว่าเก๋ๆนะครับแต่ว่าแห่ซื้อจนโลงเนี่ยโซเอาไปเลยนี่มันไม่ธรรมดาแล้ว ในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมีเดียไปเลยนะครับจากข่าวลือของทางต่างประเทศที่พูดถึงกันมาทำเอาแฟนๆเนี่ยงงกันไปทั้งด้อมเลยก็ว่าได้นะครับบางคนเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นกันเลยว่าทำไมโลงศพเนี่ยถึงขายหมดบางคนก็ตั้งคำถามกันเลยว่าแฟนคลับซื้อไปทำอะไรอย่าบอกนะว่าเอาไปตั้งไว้ที่บ้านบางคนเนี่ยก็ยังบอกว่าฉันเข้าใจได้ว่าโลงนั้นเนี่ยยังไม่เคยใส่อะไรมาก่อนเป็นโลงใหม่แกะกล่องแต่คุณจะซื้อไปตกแต่งบ้านประดับบ้านจริงๆหรอเข้าใจได้เลยว่ารัก JungKook มากแต่ฉันก็ยังงงว่าทุกคนซื้อไปทำอะไรกันเรียกได้ว่าทำงงกันทั้งด้อมนะครับแต่ว่าเป็นความแปลกที่ปังมากๆเลยแม้แต่โลงศพเนี่ยก็ยังโซเอาได้เพียงแค่เพราะว่า JungKook เนี่ยเข้าไปนอนร้องเพลงง้อแฟนสาวอยู่ในมิวสิกวิดีโอนั่นเองนะครับใครที่เข้ามาฟังในคลิปนี้เนี่ยซื้อไปกันบ้างหรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือใครเนี่ยที่เห็นซีนนี้ใน MV แล้วอยากจะได้โลงของ JungKook นะครับหรือว่าโลงแบบ JungKook เนี่ยมาไว้ตกแต่งที่บ้านกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้มันเป็นเรื่องแปลกก็จริงแต่มันเป็นเรื่องที่ปังมากเลยนะครับโลงศพก็คือขายหมดโซเอาจนเกลี้ยงเพียงเพราะแค่ว่า JungKook เนี่ยเข้าไปนอนอยู่ในมิวสิกวิดีโอนั่นเองอันนี้แปลกจริงๆนะครับอ่านข่าวไปก็แบบแปลกจริงๆแต่ถามว่าปังไหมก็ปังมากเลยนะครับราคาไม่ใช่ถูกๆแต่ว่าขายหมดเกลี้ยงเพียงแค่เพราะว่า JungKook นอนเล่นอยู่ในมิวสิกวิดีโอเท่านั้นเอง King of Sold Out ของจริงเลยนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ JungKook BTS แล้วก็เป็นเรื่องแปลกๆแต่โคตรปังที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับข่าวนี้กับเรื่องนี้มาคอมเมนต์กันได้เลยคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ